ฮัลโหลทุกคน Welcome to EMae World Channel วันนี้มาทำเตี๋ยวหมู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  เมนูตามคำขอของนอปอนนั่นเอง แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำมันเจียวนะคะ ก็จะเป็นกากหมู อีแม่ได้สูตรจาก YouTube นี่แหละ ใครสนใจคอมเมนต์มานะจ๊ะ นี่เลยกระเทียมสับนะคะ แล้วก็เจียวให้หอม อยากให้ YouTube มีกลิ่นจังเลย จะได้กลิ่นความหอมของกระเทียมเจียวมากๆ เป็น signature dish เลยก็ว่าได้ มาปรุงน้ำซุปกันนะคะ อีแม่ต้มกระดูกหมู ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือ น้ำตาล แล้วก็ซอสหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็ชิมนะคะ ไม่ให้น้ำซุปมันเค็มจนเกินไปจ้ะ อาหารของนอปอนะคะ อีแม่จะไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะ อาศัยความนัวจากธรรมชาติจ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู อีแม่ซื้อบะหมี่มาด้วย ก็เลย แบบ feel แบบอยากกินมาก ลูกชิ้นแบบเพียบ ชิมน้ำอะ ถึงนิพพาน มา เห็นหน้าแค่นี้พอ อีแม่กินรสอะไร มันจะมีความหวานของบะหมี่อยู่แล้วอะ น้อยหยด มีความเหนือแบบ ลำแต่ลำว่า มีกระดูกหมู วันนี้หาซื้อเล้งแบบ แทบไม่ได้ ได้จากเขียงหมูในตลาด ซึ่งแบบ เหลือเลือกเขาแล้วอะ เสียงน่าจะไม่ดัง โฟกัสที่ ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะ กากหมูเจียวคือนิพพาน เมนูนี้ request by นป เขาอยากกินแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วคือ สิ่งที่สบายเมื่อลูกโตคือ เขาสามารถลวกกินเองได้ ฝนกำลังจะตกจ้ะ อร่อย กากหมูเจียวคือนิพพานจริง แต่น้ำมันหมูคือ กิโลละ100 บาท ต้องถ่ายเป็นช็อตๆอะเพราะว่า มันอีแม่เอาไฟล์ไปตัดต่อใน iPad ถ้าส่งเป็นช็อตๆมันจะไปง่าย ถ้านานไปมันจะนาน มันจะช้า สูตรเตี๋ยวหมูหอมๆ ไปแล้วจ้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง EMae World ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บาย